ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Angel Nit Tarot นะคะ ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่มีให้กันเสมอมาโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และถ้าคุณจะอยากจะสนับสนุนเพจเราโดยการไม่กดข้ามโฆษณาจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ถือซะว่า เป็นทางหนึ่งที่สนับสนุนทางช่องของเราอะนะคะ มันเป็นดวงรวมดวงสุ่มนะคะ มันอาจจะไม่ได้ว่าตรงกับทุกท่านทุกคนนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาตัวท่าน และครูบาอาจารย์ประจำไพ่ยิปซีและครูบาอาจารย์ของเราขอเปิดดวงมาขอให้เกิดขึ้น ตามความเป็นจริงนะคะ ถือซะว่าเข้ามารับฟังรับชม นิยายแล้วกันนะคะ ไพ่8คทา ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ไพ่8ถ้วยธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ไพ่3เหรียญธาตุดินพฤษภกันมังกร ไพ่ The Strength ถ้าพลังงานลัคนาราศีธาตุก็ไม่เป็นไรนะคะ เข้ามารับฟังรับชมเรื่องราวเนาะ คุณได้ มีเหตุการณ์นะคะ เอาเป็นว่าวันนี้แรนดอมเรายังไม่มีหัวข้อเลยนะคะ อ่านไปก่อนแล้วกันดูแล้วก็จะสรุปให้นะว่าอะไร เหตุการณ์เรื่องราว ของคุณน่ะที่ดูแล้วว่าที่ผ่านมามันมีการจบลงอะไรหรือเปล่าคะ บางท่านบางคนอาจจะ เป็นคนที่ตอนนี้ อาจจะจบกับความสัมพันธ์หรือว่า จบกับความรักที่ไม่ดีนะคะ ตอนนี้คุณมุ่งมั่นเกี่ยวกับการทำงานนะคะเนี่ย หาอาชีพสร้างอาชีพนะคะ หรือบางคนอาจจะจบเกี่ยวกับงานเก่าย้าย นะคะ ย้ายงานเนาะย้ายถิ่นฐานคือแบบ ไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วไปหางานใหม่ อยากเดินทางไปหาประสบการณ์ในชีวิตใหม่ๆนะคะ แต่คุณไม่ต้องกลัวหรอกคุณเป็นคนที่เก่งนะคะ เป็นคนที่ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ฉลาดเห็นไหมคะ มี The Strength ขึ้นมาเนี่ย เป็นคนที่เอาอยู่ทุกสถานการณ์นะคะ คือคุณรู้ว่าคุณสามารถจะแบบเข้ากับสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่คุณสามารถปรับตัวได้ทุกสถานการณ์นะคะ ถ้าคุณเจอเหตุการณ์เรื่องราว เกี่ยวกับด้าน การงานที่มันหนักเหนื่อยหนักหน่วงนะคะ คุณก็มีคนให้ความร่วมมือช่วยเหลือสนับสนุนคุณ มีคน ยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนที่คุณ ทำธุรกิจ นะคะที่คุณ ดีลงานกับเขาหรือว่าทำธุรกิจร่วมกับเขาเนี่ยเขาก็จะให้ความร่วมมือกับคุณเป็นอย่างดีตอนนี้นะคะในชีวิตคุณน่ะคุณ ในหัวของคุณน่ะคุณคิดอยากที่จะมุ่งมั่นนะคะอยากจะเดินทางอยากจะไปต่อ อาจจะเป็นบุคคล บางท่านอาจจะแบบเบื่องานเก่าๆเบื่อสิ่งเก่าๆนะคะถ้าด้านความรัก คุณก็ เดินออกมาจากความรักที่ไม่ดีนะคะจากบุคคลที่ อดีตอ่ะคือคุณเบื่อคุณเหนื่อย นะคะ แต่คุณไม่ต้องกลัวนะการเดินจากไปการเดินของคุณไปน่ะไปหาประสบการณ์ใหม่ๆหาโอกาสใหม่ข้างหน้าน่ะคุณจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ ถ้าด้านการงานก็จะมีคนให้ความช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะ คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวหรอกนะคะ ไพ่9ถ้วย นะคะ9ถ้วย แสดงว่าเหตุการณ์เรื่องราวที่มันอดีตที่มันผ่านมานะมันทำให้คุณหนักคุณหน่วงนะคะอาจจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่หนักที่หน่วงนะคุณอาจจะยังไม่ลืมอดีตเหตุการณ์ ที่มันเลวร้ายที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตคุณนะคะไพ่แต่ไพ่บอกยืนยันนะว่าถ้าคุณเดินออกมานะคุณก็จะประสบความสำเร็จไม่ว่าด้านใดก็แล้วแต่นะคะ บนโลกใบนี้มันธรรมดานะคะที่ว่า มันมีเรื่องราวมากมายที่ เข้ามานะทำให้คุณแบบว่า มันไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้นะคะ ถึงคุณอาจจะคิดว่าทำไม บางครั้งทำไมเราทำดีแล้วมันไม่ได้ดีทำไมบางคนเขาทำไม่ดีแต่เขาได้ดีแต่จริงๆแล้วนะคะไม่ว่าผลของการกระทำใดๆก็แล้วแต่นะ ทุกอย่างจะได้มีการถูกจดบันทึกแห่งจักรวาลนะคะแห่งโลกใบนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายท่านสามารถจดเอาไว้บันทึกเอาไว้ทุกอย่างนะคะ มันจะมีการตอบสนองทุกกรณีนะคะก็เหมือนกับการส่องกระจกถ้าคุณยืน คุณแต่งหน้าหรือว่าแต่งตัวส่องกระจกนะคะคุณอยากให้ภาพออกมาสวยดูดีใช่ไหมคะคุณก็แต่งตัวดี แต่งหมายถึงว่า ตกแต่งรูปร่างหน้าตาของคุณให้ดูดีในแบบฉบับที่คุณเป็นที่คุณชอบนะคะคุณคิดว่าสวยหรือหล่อที่สุดของคุณแล้วคุณยืนส่องกระจกภาพนั้นมันก็จะสะท้อนกลับมาให้คุณได้เห็นนะคะตัวตนที่เรา จัดสรรปรุงแต่งมันขึ้นมาก็เปรียบเสมือนกับการกระทำ นะคะไม่ว่าจะทำความดีหรือทำความไม่ดีนะคะมันอาจจะไม่ได้เห็นผล ในฉับพลันในเวลานั้นหรือในเวลาที่ ที่คุณอยากให้มันเป็นแต่คุณไม่ต้องกลัวนะคะ กาลเวลามันจะพิสูจน์ทุกสิ่งการทำดีมันก็ต้องได้ดีนะคะ ขอให้คุณตั้งใจยึดมั่นในการทำความดีแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคนะคะไม่ได้หมายถึงว่ายืนหยัดในตัวของคุณนะ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ไพ่อัศวินดาบ อัศวินดาบ คุณเป็นคนที่บางครั้งอาจจะเหนื่อยอาจจะพูดตรงนะคะบางครั้งมีอารมณ์ที่ว่าเหนื่อยกับการงานหรือเหนื่อยกับเจอบุคคลที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่บางครั้งคุณก็ พูดไปตามที่ความคิดที่คุณเป็นคนค่อนข้างตรงนะคะพูดตามความรู้สึกความนึกคิดตามหน้า ก็เหมือนเกี่ยวกับที่เราอ่านไพ่พูดตามหน้าไพ่ใช่ไหมคะเราจะเปรียบเทียบอย่างนี้ก็เหมือนกับคุณเป็นคนที่ เหมือนว่าอันไหนใช่ก็ใช่อันไหนไม่ใช่ก็ไม่ใช่คุณก็จะพูดไปตามลักษณะ หน้าไพ่นะคะ แต่ไพ่ขึ้นมาอีกใบหนึ่งมาเตือนว่าขอให้คุณ หยุดสักนิดนึงใน เกี่ยวกับเรื่องคำพูดนะคะคือให้คุณมีสติ กลับมานึกมาย้อนมาคิดนะคะว่าถ้าพูดไปแล้วมันมีผลดีกับตัวเราไหมถ้ามันไม่ได้มีผลดี นะก็ขอให้เราเงียบเอาไว้นะคะเงียบแล้วใช้สติปัญญาทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ก็เหมือนอันนี้เราเปรียบเสมือนเหมือนตัวเราเนี่ยเราก็เป็นคนค่อนข้างที่จะรักความยุติธรรมนะคะแล้วก็ไม่ชอบ คือยังไงคะ รักความยุติธรรมถ้าอันไหนที่มันไม่ใช่ไม่ตรงเราก็จะพูดตามความ เป็นจริงของเราอะนะคะที่เราอยากจะพูดแต่บางครั้งบางคนเขาก็รับเราไม่ได้นะคะ ใช่ไหมมนุษย์บนโลกใบนี้เกิดมานะคะมันก็มีกันมากหน้าหลายตาทุกอย่างแล้วแต่กรณีนะคะว่า ยังไงคะว่าแล้วแต่ครอบครัวที่เติบโตมาใช่ไหมคะสั่งสอนหรือว่า เกิดขึ้นมาได้ถูก เขาได้รับการแบบว่า อบรมสั่งสอนมายังไงขอโทษนะคะอันนี้เราหมายถึงเราเปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆ นะคะขออภัยนะคะถ้าใช้คำพูดไม่ถูกต้อง แต่เพื่อนๆคงจะเข้าใจใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะทำให้ใครมาได้ดังใจที่เราคิดนะคะ เนาะเราก็ต้องค่อยคิดพิจารณาดูว่าแต่ละบุคคลเขาเข้ามาในรูปแบบใดอันนี้เราจะสื่อให้ฟังหมายถึงอย่างนี้นะคะ เข้ามาลักษณะไหนแต่คุณเป็นคนที่ฉลาดอยู่แล้วนะคะ The Strength เนี่ยเป็นคนที่ฉลาดสามารถที่จะ ปลอบประโลมคุณก็เป็นคนแข็งบางครั้งแต่บางครั้งคุณก็เป็นคนอ่อน ในเวลาเดียวกันได้เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้น คุณน่ะสามารถที่จะ ค่อนข้างบางครั้งอาจจะมีอีโก้นะแต่ไพ่ก็บอกว่าให้ วางอีโก้ลงนะคะค่อยๆสงบเนี่ยแล้วคุณจะประสบความสำเร็จเห็นไหมคะไพ่สี่คทาขึ้นมานะคะ คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะถ้าด้านการงานนะคะ แล้วขอจะดูซิว่าถ้าด้านความรักนะมันมีไพ่ที่ว่ามีทั้ง8ถ้วยนะคะแล้วก็8ถ้วยแล้วก็9ถ้วยเนี่ยเป็นความรักที่ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยอาจจะจบลง ขอถามไพ่ว่าแล้วคุณจะได้พบได้เจอไหมกับความรัก ใหม่8คทาไพ่บอกว่า คุณไม่ได้จบลงนะคะมันจะมีการไปต่อกับความรักความสัมพันธ์นี้เนาะอาจจะมีการไปต่ออาจจะมีเป็นความรักความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่งนะคะ เอาว่าวันนี้เราเป็นแรนดอมเกี่ยวกับด้านความรักแล้วกันนะคะ เนาะด้านความรักความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่ง นะคะ จะได้มีการไปต่อแต่มันเป็นเพียงแค่ความหยุดนิ่ง The Empress The Emperor โอ้แค่นี้ก็รู้แล้วคุณสองคนน่ะมีแววเป็นเนื้อคู่กันนะเป็น The Emperor The Emperor นะคะมันได้ไปต่อแต่มันเป็นเรื่องราวมากมายที่ระหว่างคุณสองคนได้มาพบได้เจอกันมันเป็น The Wheel of Fortune ขึ้นมา มันเป็น ชิกซานเป็นแบบพรหมลิขิตนะคะมันก็เลยทำให้เหตุการณ์เรื่องราว มีอุปสรรคมากมายนะคะ มีขวากหนามที่จะต้องฝ่าฟันนะหรืออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีอีโก้ด้วยกันทั้งคู่ นะมันก็เลยทำให้มีปากมีเสียงทะเลาะกันในกรณีคู่ที่แบบว่ามีปัญหากันนะคะแต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่จบลงคุณจะได้พบคู่ของคุณนะ คนคนนี้เป็นคนที่แบบว่าอาจจะมีอายุมากกว่าคุณหรือว่าเป็นคนที่มีลูกน้องอยู่ใต้ หมายถึงว่าเป็นผู้บังคับบัญชาคนนะคะอาจจะเป็นทหารตำรวจเป็นคนที่มีตำแหน่งมีหน้าที่การงานดีนะคะ เขากับคุณเป็นคู่ที่เหมาะสมกัน The Empress กับ The Emperor นะคะเป็นคู่ที่เหมาะสมกัน คนโสดจะได้พบคู่นะคะเป็นคู่ที่เหมาะสม อย่างที่บอกเสมอนะคะเพื่อนมันเป็นดวงรวมดวงสุ่มนะมันไม่ใช่ว่าเป็นดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะมันอาจจะตรงไม่ตรงก็ ขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะถือซะว่าเข้ามารับฟังเรื่องดีๆ บวกๆไปนะคะ ราชาเหรียญ เนี่ย คนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะเอาความรักที่มั่นคงมามอบให้คุณนะคะราชาเหรียญเป็นคนที่มีฐานะนะคะ มีฐานะดี เป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมของเขานะคะอาจจะเป็นคนที่ในหมู่สังคมที่เขาอยู่นะมีคนรู้จักเขามากหน้าหลายตาเป็นเดอะสตาร์ขึ้นมานะคะเป็นคนที่ แบบว่า มีออร่านะคะมีคนเข้าหาเขาเยอะ ก็อย่างที่บอกเสมอนะคะเพื่อนพิจารณาเนาะในการตัดสินใจ ว่า ใช่หรือไม่ใช่คุณใช้เซนส์ของคุณเป็นสื่อสัมผัส ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยจะมีการเริ่มต้นใหม่แสดงว่า ความรักความสัมพันธ์ที่เคยมีอุปสรรคกันนะคะที่ตอนแรกบอกแล้วมันไม่ได้จบลงมันเป็นเพียงแค่หยุดนิ่งอันนี้ในกรณีคนที่มีความสัมพันธ์ที่มีปัญหานะคะมันจะมีการเริ่มต้นใหม่มันเป็นพรหมลิขิตเป็นวงล้อแห่งโชคชะตาระหว่างคุณสองคนน่ะมันตัดกันไม่ขาด นะคะ คือ จะไปก็ไปไม่ได้จะกลับก็กลับยังไม่ได้อีโก้มันค้ำคอนะคะมันเป็นพรหมลิขิตที่ ให้คุณสองคนได้วนเวียนมาบรรจบพบเจอกันนะคะ มันก็เลยทำให้แบบว่า มีอุปสรรคมากมายอ่ะอันเนี้ย ก็ขอให้คุณใช้ สติค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณานะคะคนคนนี้เป็นคนที่ มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีหน้าตาดีนะคะแล้วก็เป็นคนค่อนข้างเหมือนจะถือตัวถือตนถ้าในกรณีที่ มีปัญหากันนะคะแล้วก็แยกกันไปต่างคนต่างแบบมีดีเฉพาะตัว คุณก็คิดว่าคุณก็มีดีโดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยใครเขาก็คิดว่าเขาก็มีดีของเขานะคะเขาก็ไม่ก้มหัวให้ใครแต่เราดูแล้วเขายอมคุณนะคะเป็นไพ่ The Strength เขายอมคุณคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็น The Empress ที่ เขา อยากจะอยู่แบบว่าเหมาะสมคู่ควรกับคุณมากที่สุดเราจะถามไพ่ Oracle นะคะถามจักรวาลว่า ระหว่างความรักความสัมพันธ์นี้หรือจะมีข้อแนะนำใดๆขึ้นมานะคะ ก็อย่างที่บอกด้านการงานถ้าคุณจะได้เปลี่ยนงานก็จะได้เปลี่ยนงานใหม่นะคะคนที่อยากหางานใหม่เดินออกจากงานเก่าจากความวุ่นวายคุณก็จะได้ประสบ มีคนเข้ายื่นมือ เข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือคุณนะคะ ไพ่บอกว่า มีสิ่งที่ดีๆนะคะ รอคอยคุณอยู่นะ ขอให้คุณน่ะ เปิดหามันให้มันเจอว่ามีสิ่งดีๆอาจจะหมายถึงว่าถ้าคุณมีไอเดียที่อยากจะทำอะไรขอให้คุณ ค้นพบ ในเร็ววันค้นพบตัวตนของคุณค้นพบว่าคุณต้องการอะไร นะคะไพ่จะสื่อหมายถึงอย่างเงี้ยแล้วคุณจะประสบความสำเร็จอะนะ ทุกย่างก้าวของคุณนะคะ เนี่ย ทุกย่างก้าวที่คุณเดินไปอะนะคะ มันจะแบบว่าจะเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆหมายถึงว่า ถ้าคุณเหนื่อยคุณหยุดพักใช่ไหมคะแต่คุณก็ไม่ใช่หยุดพักแต่ไม่ใช่หมายถึงล้มเลิกในการที่จะเดินต่อนะคะถ้าคุณคิดที่จะไปต่อเดินต่อไปอะนะทุกอย่างอะคุณก็จะประสบความสำเร็จไม่ว่าคุณจะหยุดจะพักแค่ไหนนะคะหยุดพักแต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่า ไม่คิดที่จะกลับทำต่อหรือสานต่อหยุดพักเพื่อคุณ เพื่อ ไงคะ หาวิถีทางหนทางใหม่ที่ว่าจะทำยังไงที่จะดำเนินยังไงต่อไปจักรวาลจะสื่อว่าพักได้นะคะแต่อย่าท้อเนาะทุกย่างก้าวน่ะคุณจะประสบความสำเร็จอย่างที่ใจคุณปรารถนานะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณน่ะ สูดลมหายใจลึกๆแล้วก็ยิ้มนะคะแล้วก็ Entspann mich und lächeln คือให้คุณหายใจลึกๆผ่อนคลายนะคะปลดปล่อยพลังงานลบๆลบๆพลังงานหมายถึงว่าทุกคนนะคะ วันวันหนึ่งเราออกไปพบปะสังสรรค์ผู้คนมากมายเนี่ยเราก็จะได้รับพลังงานมีทั้งบวกและลบเข้ามาในชีวิตใช่ไหมคะแต่เราสามารถที่จะซึมซับและปลดปล่อยพลังงาน หมายถึงว่าเรารับเข้ามาอันไหนที่เป็นพลังงานลบเราก็ไม่ต้องเก็บมันมา ในสมองในใส่หมายถึงว่าให้ปลดปล่อยมันไปนะคะให้หายใจเข้าลึกๆแล้วก็ผ่อนคลายนะคะหายใจออกสิ่งที่ลบๆเอาออกไปนะคะอย่าเก็บเอาไว้เนาะ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปไหนทางไหนนะคะจักรวาลจะอบอุ้มคุณเสมอนะคะ เนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าคุณต้องพูด กับตัวเองเสมอว่า ฉันจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะให้พูดกับตัวเองนะคะเขาบอกว่า Ich schaffe es. Ich spreche mit mir selbst Mut zu glauben an mich und meine Fähigkeiten. คือฉันจะพูดกับตัวเองทุกวันนะคะว่าฉันทำได้ ฉันไม่ยอมแพ้หรอกไม่ว่าอุปสรรคใดๆเข้ามานะคะฉันก็จะประสบความสำเร็จนะคะคิดบวกคุณก็จะได้รับสิ่งบวกๆดีๆอย่างที่เราได้บอกเสมอไปนะคะ วันนี้เราก็ เป็นแรนดอมนะคะพลังงานการงานการเงินความรักนะคะเป็นแรนดอมแบบว่ารวมเลยแต่บทสรุปก็คือออกมาดีมากเลยนะคะตามหัวข้อคือ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะถ้าคนรักที่มีปัญหากันก็จะกลับได้มา เยียวยาจิตใจของกันและกันนะคะส่วนคนที่โสดก็จะได้พบคู่เป็นคู่ของคุณนะคะ หวังว่าเพื่อนๆ จะมีความสุขนะคะในการรับฟังรับชมคลิปวิดีโอนี้พูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ทำทุกวันเนาะ อาทิตย์หนึ่งเปิด ไพ่ครั้งหนึ่งมันก็มีแบบพูดกึกกึกกักบ้างตะกุกตะกักบ้างนะคะก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามและไม่กดข้ามโฆษณาถือซะว่าเป็นค่าครูให้เรานะคะรักนะคะบ๊ายบาย